สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องโครงสร้างอาเซียนค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะคะ 1. นายธีรพัฒน์แสงจันทร์เลขที่ 9 2. นางสาว Chanikarn Thepkit เลขที่ 22 3. นางสาวฐานัดดาพรหมอินทร์เลขที่ 25 และดิฉัน นางสาวอรุทัยวรรณโปซิลเลขที่ 41 ค่ะ 1. นะคะ ที่ประชุมสุดยอดอาเซียนค่ะ ที่ประชุมสุดยอดอาเซียนนะคะ ประกอบด้วยประมุขหรือหัวหน้ารัฐบาล มีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบายสูงสุดและแนวทางความร่วมมือของอาเซียน และตัดสินใจในเรื่องสำคัญ โดยให้ประเทศสมาชิกซึ่งเป็นประธานอาเซียน เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม2 ครั้งต่อปี หรือเรียกประชุมพิเศษ หรือเฉพาะกิจค่ะ
ข้อที่ 2 คณะรัฐมนตรีประสานงานอาเซียน คณะรัฐมนตรีประสานงานอาเซียน ประกอบด้วยรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศสมาชิกอาเซียน ทำหน้าที่เตรียมการประชุมสุดยอดอาเซียน ประสานงานความตกลงและข้อตัดสินใจ ของที่ประชุมสุดยอดอาเซียน ประสานงานระหว่าง 3 เสาหลัก 3 คณะมนตรีประชาคมอาเซียน มีอำนาจหน้าที่ในการประสานงานและติดตามการทำงานตามนโยบาย โดยเสนอรายงานและข้อเสนอแนะ ต่อที่ประชุมผู้นำ มีการประชุมผู้นำอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง
4 นะคะ องค์กรระดับรัฐมนตรีอาเซียนเฉพาะสาขาค่ะ องค์กรระดับรัฐมนตรีอาเซียนเฉพาะสาขา เช่น ด้านสาธารณสุข ด้านกลาโหม ด้านการศึกษา และยังประกอบไปด้วยรัฐมนตรีเฉพาะสาขาค่ะ มีหน้าที่ปฏิบัติตามข้อตกลงและข้อตัดสินใจของที่ประชุมสุดยอดอาเซียน ที่อยู่ในขอบข่ายการดำเนินงานของตน และยังเสริมสร้างความร่วมมือในสาขาของแต่ละองค์กรให้เข้มแข็งด้วยค่ะ 5 นะคะ สำนักงานเลขาธิการอาเซียน ได้จัดตั้งขึ้นตามข้อตกลงที่ลงนามโดยรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ในระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 1 ในปี 2519 เพื่อทำหน้าที่ประสานงานและดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆของ สมาคมอาเซียน และเป็นศูนย์กลางในการติดต่อระหว่างสมาคมอาเซียน คณะกรรมการ ตลอดจนสถาบันต่างๆ และรัฐบาลของประเทศสมาชิก สำนักงานเลขาธิการอาเซียน ตั้งอยู่ที่กรุงจาการ์ตา ในประเทศอินโดนีเซียค่ะ
ข้อ 6 นะคะ คณะกรรมการผู้แทนถาวรประจำอาเซียน คณะกรรมการผู้แทนถาวรประจำอาเซียน เป็นผู้แทนระดับเอกอัครราชทูตที่แต่งตั้งจากประเทศสมาชิกอาเซียน ให้ประจำสำนักงานใหญ่อาเซียน กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งมีหน้าที่สนับสนุนการทำงานของคณะมนตรีประชาคมอาเซียน และองค์กร ระดับ รัฐมนตรีเฉพาะสาขาค่ะ 7นะคะ สำนักงานอาเซียนแห่งชาติหรือกรมอาเซียน เป็นหน่วยงานระดับกรมในกระทรวงต่างประเทศของประเทศสมาชิกอาเซียน ซึ่งแต่ละประเทศได้จัดตั้งขึ้นเพื่อทำหน้าที่รับผิดชอบประสานงาน สนับสนุนภารกิจและความร่วมมือต่างๆ เกี่ยวกับอาเซียนในประเทศนั้นๆ สำหรับประเทศไทยหน่วยงานที่รับผิดชอบคือกรมอาเซียน กรมกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
นะคะ องค์กรสิทธิมนุษยชนอาเซียน เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นโดยความประสงค์และหลักการของกฎบัตรอาเซียนค่ะ จะเกี่ยวกับการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพขั้นพื้นฐานค่ะ ซึ่งคณะการทำงานและอำนาจหน้าที่จะได้รับกำหนดโดยที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนต่อไปค่ะ
9 นะคะ มูลนิธิอาเซียนค่ะ สนับสนุนเลขาธิการอาเซียนและดำเนินการร่วมกับองค์กรของอาเซียนที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนการสร้างประชาคมอาเซียนค่ะ โดยการส่งเสริมความสำนึกที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับอัตลักษณ์ของอาเซียน กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ และหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด กลุ่มของพวกเราก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ